สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผมแหมเช้านี้ต้องทำอารมณ์ทำอ่าทำใจทำร่างกายทำจิตใจให้มันปกติหน่อยมีอะไรแต่เช้าเข้ามานะแต่พยายามที่จะนะหายใจลึกๆนะครับแล้วก็เพื่อจะมาคุยกับพี่น้องนะก็วันพุธที่สิบเอ็ดกันยายนนะกยสิบเอ็ด <laughs> นะครับ ฝนตกทั้งคืนเลยนะแล้วก็เมื่อคืนได้ พักผ่อนเต็มเหนียวแล้ววันนี้เป็นวันหยุดนะหยุดนะในรอบโอ้ย เกือบเดือนนะได้หยุดวันนี้วันหนึ่งนะครับเดี๋ยว ขอบคุณพี่น้องก่อนเมื่อวานนี้ กำลังอารมณ์หน่อยๆจาก กัปตันมาร์ตินเดนกานะที่ได้รับบาดเจ็บนะครับแหมน้อยๆมากเมื่อวานนี้ช่วงเช้าหลังจากลงคลิปเสร็จแหมก็มีพี่น้องมาส่งกำลังใจโดยการสั่งเม็ดฟูไป เจ็ดแปด หลอดนะครับแหมกราบขอบพระคุณจริงๆนะเป็นทำให้ใจฟูขึ้นมาทำให้กำลังใจนะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกำลังใจแหละนะครับจริงๆเมื่อวานนี้กำลังหน่อยๆเรื่องมาร์ตินเลยนะกำลังคุ้นคิดว่ายังไงนะครับแล้วก็แม่พี่น้องก็สั่งมาขอบคุณนะครับพี่สุเมธนะครับส่งกำลังใจมาให้สั่งไปจะเป็นหลอดนะเมื่อวานนี้นะครับรวมทั้งหมดละเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผลิตภัณฑ์สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงครับไร้การตกค้างไร้สารตกตะกอนใดๆทั้งสิ้นนะครับช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นปรับสภาพความสมดุลของร่างกายดูแลอวัยวะภายในครับและช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายในช่วยให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลยนะครับใช้กับอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็นก็ได้นี่เช้านี้ผมขอเป็นน้ำเย็นๆเลยนะส่งลงไปปุ๊บฟูแล้วก็หายไปเลยแล้วก็จัดการเข้าไป อืม ชื่นใจ ยี่สิบเม็ดครับหกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยครับกราบขอบคุณที่ช่วยกันสนับสนุนมาตลอดนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผลนี่มันไงหาคำคมมาเมื่อวานนี้นั่งคิดนะ ยอมรับเลยว่าช่วงช่วงแรกมีความกังวลเพราะว่าได้เห็น กัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะที่เขาโพสต์เท้าของตัวเองอ่ะผมไม่ว่ากันนะให้ดูเท้าของ นักเตะของเรา ดูเลยแม่งตอนแรกนึกว่าเป็นลูกมะกรูดกลายไปมาแม่งกลายเป็นลูกเบสบอลแล้วป่านนี้กลายเป็นลูกโบลิ่งมาแล้วมั้งเนี่ยดูอาการบวม นะครับ ช่วงของข้อเท้าซ้ายคือเขาไม่ได้เจตนาหลายคนบอก ดี เอ็น เอ Arsenal แม่งต้องมีการบาดเจ็บนะครับมึงไปดูภาพดีๆก่อนนะตัวคริสตอฟบวมกันเดอร์ที่เขาเป็นกองกลางของทีมชาติออสเตรเลียที่เป็นคนสกัดอ่ะจังหวะนั้นน่ะมาเดินอากาศกระโดดกำลังจะเอาบอลแล้วก็บอล ลอยทั้งตัว นะครับลอยทั้งตัวจังหวะจะลงเนี่ยพอดีตัวของอาคริสตอฟเนี่ยเอาเท้าเข้าไปคือจะต่างคนต่างจะเล่นบอลน่ะแล้วไปแตะที่เท้าข้อเท้าของอ่ากัปตันเราก็เลยทำให้เสียหลัก พอเสียหลักพอมันผิดรูปเสร็จปั๊บพอลง พอลงพื้นเนี่ยกลายเป็นว่าข้อเท้าบิด ไม่ใช่เป็นการเตะสกัดที่รุนแรงอะไรนะครับแต่การลงและน้ำหนักของนักเตะทั้งคนนะลงมา ก็เลยลงไปแล้วข้อเท้าบิด ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นตัวของกองกลางทีมชาติออสเตรียก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเลยนะครับโพสต์ขอโทษนะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาซึ่งเราดูแล้วเขาไม่ได้เจตนา อ่า อ่าเขาบอกเลยบอกว่าผมขอโทษไปยังมาร์ตินเออร์เรนการ์ดด้วยเพราะว่าบอกเลยมันไม่ได้เป็นความตั้งใจที่จะทำให้ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างคุณน่ะได้รับบาดเจ็บนะครับยังไงผมขออวยพรให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ฟื้นตัวให้ไวที่สุด นะแล้วก็กลับมาให้เข้มแข็งแข็งแกร่งกว่าเดิมต้องขออภัยขอโทษจริงๆนี่ตัวของนายคริสตอฟบวงกัดบวงกัตเนอร์นะครับที่โพสต์อินสตาแกรมเป็นการขอโทษ อ่าเป็นการขอโทษซึ่งถามจริงผมผมก็ไม่ติดใจนะ ในเพจหลายคนมามึงรับงงรับงานมาพวกมึงนี่มันคิดแบบในแง่แบบเล่นตลอด นะครับคือเขาไม่ได้ตั้งใจดูดูจากการเข้าบอลอ่ะก็เหมือนในลายของริคาโดคาราฟิโอลี่ที่กองกลางของฝรั่งเศสใครวะนั่นก็ไม่ได้เจตนาจังหวะเขาล้มมาแล้วจังหวะเท้ามันลงดีนะก็มีอาการบาดเจ็บนะครับก็ บินด่วน บินด่วนกลับมาคิดว่าจะถึงแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหตั้งเห็นตอนช่วงที่กำลังขึ้นเครื่องบินกัปตันเราใช้ไม้เท้าพยุง confirm อย่างนี้ดีกว่าผมว่า confirm แล้วกันว่า วันอาทิตย์ที่ไม่ทัน แน่นอนแน่นอนโหอาการบวมปุ๋ยขนาดนี้เดินเองยังต้องใช้ไม้เท้าเลยนะครับตีไปเลยว่าวันอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับไก่ ไม่ทันเดี๋ยวมาดูกันว่ามีวิธีไหมมีอ่าเมื่อวานนั่งคิดนั่งวิเคราะห์แล้วก็ลงมาใน Facebook แล้วนะครับพี่น้องเข้ามากดไลค์เข้ามาเข้ามาตอบอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะสรุปเมื่อคืนก่อนเมื่อวานยูเลียนทิมเบอร์นะครับแมตช์สำคัญเยอรมันเจอกับ อ่า เนเธอร์แลนด์นะเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านเจอเยอรมันนะครับในศึกเนชั่นลีกรอบนัดที่สองก็ ที่บอกเมื่อวานนี้ทิมเบอร์ปะทะกับคลายฮาแวตปรากฏว่า ทางโรนัลด์คูมันส่งยูเลียนทิมเบอร์ลงครึ่งหลังอ่าก็ถือว่าดีนะครับลงไปเล่นครึ่งหลัง นะไม่ได้ลงแต่แรกก็ถือว่าเป็นการเซฟไปในตัวนะครับต่อเสมอกันไป สองสอง นะคลายฮาแวตก็ลงเต็มเกมแล้วก็อ่า ไม่มีอะไรบอบช้ำทุกคนทั้งสองคนก็กลับมาดีในขณะที่อังกฤษเมื่อวานนี้ก็ชนะนะครับเปิดบ้านชนะฟินแลนด์ไปนะครับพี่ข้าวดิแคนไลซ์ครับก็เล่นเต็มเกมแต่ในขณะที่บุกโยซาก้าก็เล่นไปหกสิบห้านาทีแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกก็ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นถือว่ากลับมาสภาพสมบูรณ์นะสำหรับสี่คนของเราเมื่อวานที่ลงสนามล่าสุดครับเหลืออีกหน่อเดียว <laughs> เหลืออีกหน่อเดียวก็คือเช้าเนี่ยเดี๋ยวเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยหลังจากลงคลิปสดกันเนี่ยลงคลิปเจ็บเดี๋ยวก็จะได้ดู บราซิลครับจะเจอกับปารากวัยในศึกนะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเจอศึกหนัก นะเปิดบ้านเจอทีมโหดเหมือนกันนะปารากวัยนะครับมาลุ้นกาเบรียลมากันเยสครับนักเตะอาร์เซนอลคนสุดท้าย <laughs> ที่จะลงในการทำศึก เบรกทีมชาติสองนัดสุดท้ายสองนัดในช่วงนี้นะครับเหลือคนสุดท้ายละที่จะลงสนามในวันใน เจ็ดโมงครึ่งของวันนี้ก็ภาวนา ภาวนาอย่าให้มีอะไรเลยเพราะตอนนี้ต้องบอกเลยบอกว่าน่วม <laughs> เสร็จศึกครั้งนี้เรากลับมาด้วยความน่วมสองคนนะครับเป็นสองคนที่ถือว่า สำคัญเลยทีเดียวนะเมื่อวานนี้เอาอย่างนี้ เมื่อวานนี้ ที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูวิเคราะห์กันว่า ในรายในรายที่ถ้าเผื่อเราไม่มีกัปตันเออร์เดนการ์ดและตอนนี้ผม confirm แล้วนะว่าวันอาทิตย์นี้เราจะไม่มีกัปตันเออร์เดนการ์ดแน่นอนรูปร่างหน้าตากองกลางเราจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะครับโอกาสของใครจะได้รับหรือเราจะโยกใครนะในวันอาทิตย์นี้ครับซึ่งทาง เอ็ม จี เอ็ม โอ แอล แม่งก็บ้าจี้อีกแล้วนะ มาไม่ให้อาร์เซนอลเราสวมชุดขาวแดงคือชุดนี้ ไอ้เหี้ยทั้งๆที่แม่งเตะกันมาแม่งกี่สิบปีแล้ว <laughs> เขาใส่อาร์เซนอลเวลาไปเยือนไว้เลยก็ใส่ชุดชุดเพราะมันคนละสีอะสเปอร์แม่งขาวน้ำเงินใช่ป่ะของเราแม่งขาวแดงมันบอกว่าพื้นที่สีขาวเราเยอะมากกว่าก็เลยจะต้องให้ใส่ชุดดำ <laughs> นะต้องให้ใส่ชุดดำก็เออช่างมึงเออแล้วแต่ละกันเอาที่สบายใจสำหรับ เอ็ม จี เอ็ม โอ แอล ก็แม่งก็อย่างเงี้ยมันก็ได้แค่นี้จริงๆนะสำหรับคุณภาพมาตรฐานซึ่งเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่องที่จะต้องเอามาเอามาเป็นประเด็นนะครับในขณะที่ การตัดสินของ ของคณะองค์กรอะไรวะเขาบอกว่าสิ่งที่คริสโคมานัสไล่ทำให้ดิแกนไลซ์นะครับถูกใบเหลืองใบที่สองเป็นสิ่งที่สมควรมีเหตุผล ไอ้ข้อนั้นนะผมเข้าใจได้นะ ข้อนั้นนะผมเข้าใจได้โอเคมันก็เป็นการไป รบกวนเป็นการอ่ะแต่ว่า ก็เป็นเหลืองสองแดงอันนั้นผมไม่ติดใจแต่ผมติดใจไอ้ที่ว่าไอ้ลูกที่ไอ้เจ้าเปโดมึงเตะออกในช่วงของครึ่งแรกและเป็นการถ่วงเวลานั่นแหละครับทำไมมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> นะมึงไม่มีแม้แต่การเรียกมาเตือนไม่มีการให้ใบเหลืองคือมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยที่ขอถามก็คือขอถามถึงความยุติธรรม และความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดขึ้นในสนามไอ้ตรงนี้ต่างหากที่พวกมึงต้องตอบ อาร์เซนอลให้ได้แต่มึงไม่ตอบแต่มึงมาบอกว่า ดิแกนไลท์สมควรด้วยเหตุผลและที่สมควรโดนใบเหลืองแดงคืออันนั้นกูไม่ติดใจแต่กูอยากถามว่าไอ้ตัวเปโดที่มันโดนน่ะทำไมถึงไม่มีอะไรเลยนะครับก็ช่างมันนะครับอ้าวมาดูสถานการณ์ของอาร์เซนอลที่จะต้องเตะในวันอาทิตย์ รวมถึงแมตช์ที่ต้องไปเยือนแอตแลนตาและรวมถึงแมตช์ที่ต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบสามนัดซึ่งถือเป็นว่า จะถามว่าที่เป็นที่ตายไหม มันก็ถึงขึ้นมาไม่ขนาดนั้น แต่มันจะ ชี้ถึงความอ่า เขาเรียกว่าอะไรดี ความมั่นคงความมีประสิทธิภาพ ที่เราจะแสดงให้เห็น หรือ จะมีผลกระทบอะไรหรือไม่ สำหรับสามแมตช์ที่เราจะต้องผ่านด่านเป็นด่านหิน เป็นข้อสอบยากที่แม่งมาไว ข้อสอบยากที่มันมาไว และไอตัวคนทำข้อสอบก็ดันไม่พร้อมซะด้วยนึกออกป่ะ พูดง่ายๆเอาว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่งจะเจอสามวิชาติด <laughs> คณิตฟิสิกส์เคมีสมมุติอย่างนี้นะอาตีง่ายเลยเดี๋ยวก็ต้องทำข้อสอบแหละคณิตฟิสิกส์เคมีแม่งต้องทำจบวิชานี้เจอฟิสิกส์ต่อจบฟิสิกส์ต่อเจอเคมีต่อ นะและตัวไอ้คนนักเตะไอ้ไอ้คนทำข้อสอบเสือกไม่พร้อมนอนดึกเมาแฮง <laughs> หนูน้อยเมาแฮงอ่ะใครเป็นบ้างนะก่อนสอบแหมกูรู้เต็มที่เลยแล้วเพื่อนชวนเฮ้ย relax หน่อย relax โอ้ relax นานนะกลายเป็นว่าไอ้คนทำข้อสอบมาดันไม่พร้อมก็เหมือนสภาพของนักเตะอาร์เซนอลตอนนี้ครับมาร์ตินเอเดการ์ดตอนนี้ผมตัดไปได้เลยนะตัวดิแคนไลซ์ตัดไปได้เลยนะครับแมตช์ที่จะเจอสเปอร์เนี่ยมิเกลเมริโนพัก หกถึงแปด สัปดาห์ตัดไปเลยนู่นนู่นตุลานู่นค่อยมาว่ากันนะครับที่เหลืออ่ามาดูที่เหลือ ที่เหลือเรามีใครบ้างนะพี่บึกโทมัสปาเต้ครับเดี๋ยวจะได้ลงแมตช์นี้นะถ้าได้ลงแมตช์นี้กับสเปอร์นะครับเชื่อไหมอยู่กับเรามา สี่ห้า ปี ถ้าได้ลงแมตช์นี้กับสเปอร์จะเป็นครั้งแรกของพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับที่ลงเล่นให้อาร์เซนอลสี่นัดติด <laughs> มันเป็นสถิติที่ดูตกใจแต่แม่งดูเป็นสถิติที่ดูเฮ้ยจริงเหรอวะ เป็นครั้งแรกครับที่พี่หมึกจะได้ลงสี่นัดติดให้อาร์เซนอล <laughs> โอ้โห อะไรขนาดนั้นนั่นแสดงให้เห็นว่าอะไรเล่นสองสามนาทีหายสองนาทีไม่สมบูรณ์จะต้องอย่างงู้นอย่างนี้นี่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถ้าได้ลงในวันอาทิตย์นี้นะจะเป็นการออกสตาร์ทตัวจริงสี่นัดติดครั้งแรกของพี่หมึกโทมัสปาเต้กับอาร์เซนอลโอ้โหนะแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าสองแมตช์ที่ผ่านมาในการเจอแองโกลาแล้วก็ในการเปิดบ้านเจอในในการไปเยือนไนเจอร์ ถือว่าพี่หมึกโทมัสปาเต้เล่นเต็มเหนียวตั้งแต่นกหวีดดังจนนกหวีดจบทั้งสองนัดก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยร่างกายคุณโอเคดีนะเพราะฉะนั้น ตำแหน่งกองกลางมิดฟิลด์โฮลดิ้งตัวรับแน่นอนวันอาทิตย์นี้พี่หมึกโทมัสปาเต้แน่ๆครับทีนี้เรามาดูว่าสองคนที่จะมายืนข้างๆหรือจะมายืนขนาดเป็นสามคนอ่ะเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ ในนะในกรณีที่เราไม่มีพี่ข้าวดีแกนไลซ์นะครับไม่มีกัปตันโอ๊ตแล้วแน่นอนสองคนที่จะต้องลงมาทำหน้าที่มาวิเคราะห์กันเล่นๆว่าจะเป็นใคร <laughs> นะครับในการเล่นกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับในการเล่นในบ้านเขาแน่นอนสเปอร์ตอนนี้ยิ้มหวานและเห็นเราไม่มีเราสภาพไม่สมบูรณ์เอางี้ดีกว่าห้องเครื่องเรา มีอาการโบโบนะอ่าเขาจะต้องแบบโจมตีเราแน่นอนท่ามกลางเสียงปลุกเร้าเราของกุ๊กไก่นะเสียงปลุกเร้าเสียงแฟนบอลเขาจะต้องแบบเร่งเร้าอัดเราให้อยู่แน่นอนนะครับเพราะถือเป็นโอกาสอันดีนึกออกป่ะนะนะถ้าเป็นเราเราคิดเราก็ต้องเอาแม่งเฮ้ยแม่งไม่สมบูรณ์มาเว้ยยังไงอัดแม่งเลยเนี่ยประมาณเนี้ย แน่นอนเขาจะต้องเดินเกมใส่เขาจะต้องบุกใส่เรานะครับถ้าเผื่ออย่างนี้พี่ต้าจะซื้อเกมรับก่อนไหมในกรณีแรก ซื้อเกมรับให้แน่นก่อนไหม โดยการที่วางพี่จอยืนคู่พี่หมึกไปเลยอ่านี่คือช้อยแรกนะ เอาพี่จอ มายืนคู่พี่หมึกโทมัสปาเตปักหลักเป็นสองตัวตรงกลางไปเลยเอาป่ะ นะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่ง อีธานก็ได้อีธานจาก เอ็ม ไอ ซิก <laughs> อีธานจาก เอ็ม ไอ ซิก หรือจะเอาเรนโดทอสซา ลงมาเป็นมิดฟิลด์อีกคนนึง ก็ได้แล้วก็มาร์ตี้ซาก้าคาฮาแวตอยู่ข้างบน คาเบียนเจซุสข่าวมา confirm แน่นอนแล้วนะครับคาเบียนเจซุสพร้อมในวันอาทิตย์นี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง option ของเราอ่าเป็นหนึ่งหนึ่ง option ของเรานะครับ พี่หมึกโทมัสมาเต พี่จอร์จินโยและเอาเลโดทอสซา ยืนค้ำอยู่ข้างบนอีกคนหนึ่งนะครับในขณะที่สามประสานแนวรุกบูกโยซาก้ากาเบียนมาเตลี่และคายฮาวแวต ก็ได้ นะครับหรือหรืออ่าหรือ เอาคลายฮาวแวตถอยมายืนคู่กับพี่จอร์จินโยขยับพี่จอร์จินโยในกรณีที่เป็นเกมรุก นะครับเอาคลายฮาวแวตถอยออกมานะและส่ง คายเบนจิซุสเป็นหน้าเป้า ก็ได้หรือ ราฮิมสเตอร์ลิงก็ได้ option ของพี่ต้ายังมีนะครับไม่ใช่ถึงขนาดตีบตันเลยนะเมื่อวานนี้ตอนช่วงเช้าที่ผมบอกโอ้โหผมกำลังเอ๊ะเอาไงดีแต่พอได้คิดได้มาดูนักเตะรายชื่อได้มาดูแผงผังการเล่นที่เราเล่นเฮ้ยเรายังน่ากลัว และถ้าเผื่อยิ่งเดี๋ยวสเปอร์มาแบบบุกบ้าระห่ำนะ เจอสวนเราแม่นๆเฮ้ยยังโอเคอะ กองหลังสเปอร์ไม่ใช่ดีนะครับ กองหลังท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่ใช่ดีนะเดี๋ยวค่อยมาพูดใกล้ๆกันว่าสถิติเป็นยังไงเอาแค่รูปแบบรูปเกมอาจจะเอาเอาแผนการคร่าวๆที่เราจะเอาใครมาลง ก่อนอ่าในตำแหน่งกองกลางนะครับถ้าใจผมผมอยากให้พี่จอคู่กับพี่หมึกไปเลย ดึงเหนียวให้แน่นไว้ก่อนเอาเก๋าเข้าไปสู้แล้วก็แล้วก็เอาเรโนทอสซาขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์อีกคนหนึ่ง เขาจะต้องขั้นค้ำละมั่งแหละก็เมื่อมองไปซาก้าก็ยังอยู่คาแบตก็ยังอยู่กาเบรียลมาเตลี่ก็ยังอยู่หรือยังมีไรฮิมสเตอร์ลิงและเรามีคาเบรียลเชซุสอยู่นะครับประตูเราเหนียว ประตูเราตอนนี้เหนียวแน่นแน่นอนครับแผงหลังเราแบบแกร่งทั้งแผ่น พี่หมึกอ่าพี่อ่าพี่เสือนะครับกาเบรียลมากันเยสนะครับรวมของซาลิบา นะแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์เหล่านี้มีอาการสมบูรณ์หมดยกเว้นเดี๋ยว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 รอดูมากันเยสในวันนี้ก่อนที่จะต้องเตะแมตช์สุดท้ายกับปารากวัยแล้วมาดูสภาพร่างกายอีกทีแต่ด้วยสภาพโดยองค์รวมตอนนี้ แผงหลังเราปึกอ่าแผงหลังปึกแผงหน้าเราก็น่ากลัว ถ้าแผงหลังปึกเอาพี่จอกับพี่หมึกโทมัสปาเตมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับดึงขึงไว้ก่อน มันก็ยังไม่เสียหาย อ่ามันก็ยังไม่เสียหายนะครับสวนไปสวนดีๆวางบอลยาวๆเพราะสองคนทั้งพี่หมึกก็วางบอลดีพี่จอจินโญ่ก็วางบอลดีนะครับมีโอกาสที่เราจะสวนได้ดีๆด้วยเพราะสเปิร์มมันบุกเราอยู่แล้วซึ่งถามว่าดีไหมมึงมาเลย <laughs> มึงมาเลยด่าหน้าเข้ามาเลยนะครับเพราะนั้นสิ่งที่พอมานั่งดูแล้วมานั่งวิเคราะห์มานั่งเห็นนักเตะแล้วเฮ้ย เราพอมีทรงนะครับเดี๋ยวเอาตัวรอดให้แมตช์นี้ก่อนนะเดี๋ยวจากแอตแลนตาอะไรค่อยไปว่ากันนะครับเพราะแมตช์ที่จะเบียร์แอตแลนตาพี่ข้าวดีแกนไลซ์ก็สามารถที่จะกลับมาได้แล้วแล้วก็พูดง่ายบอลยุโรปก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่การมาเยือนแอตแลนตาก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเหมือนกันเป็นเรื่องที่งานหนักพอสมควรสำหรับ แชมป์ยูโรปาเมื่อฤดูกาลที่แล้วทีมนี้แข็งแกร่ง เป็นทีมหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเอาตัวรอดให้ได้จากแมตช์ของท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนนะอันนี้คือคร่าวๆที่ผมมองนะเรายังมีไอ้เจ้าหนูอีธานเอ็นวัน อ่าอีธานนาวารี่คนหนึ่งนะครับอีธานจาก เอ็ม ไอ ซิก เรียกอย่างนี้กันนะเพราะนั้นกลุ่มกำลังเรามีมีโอเคอยู่นะครับเพราะนั้นไม่ ถามว่า กังวลไหมมีนิดๆแต่หลังจากที่มันได้มีสติได้มารวบรวมดูสถานการณ์ต่างๆเฮ้ย เรายังมีทรงนะพร้อมรบเหมือนกันนะครับในการไปเยือนกุ๊กไก่ในวันอาทิตย์นี้นะหวังว่าพี่น้องก็คงจะ โอเคขึ้นนะอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะฝากคนหนึ่งแล้วกันธรรมจักร <laughs> ธรรมจักรนี่ก็ติดตามมานะแต่ว่า มาเม้นไม่ค่อยเยอะเม้นมาสิบแปดครั้งนะครับแล้วก็ล่าสุด <laughs> ล่าสุดธรรมจักรมาเม้นนะก็โดนพี่เพื่อนพี่ๆ อ่านั่นแหละเขาบอกว่าขอโทษทีเท่าที่ดูสามนัดก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วเท่าไหร่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวธรรมจักรนะธรรมจักรนะ ดูมาสามนัดก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วก็แค่เชียร์ให้สนุกนะแต่แม่ไม่หวังที่จะเปิดไม่เป็นไม่หวังที่จะเป็นแชมป์ได้หรอกจากแฟนปืนเจ็ดสอง มีการทิ้งท้ายว่ากูเชียร์มานานนะกูเชียร์มาตั้งแต่เจ็ดสองหรือว่าอายุเจ็ดสองไม่รู้นะธรรมจักร ธรรมจักรจำได้ไหมแมตช์สุดท้ายที่เราเจอไบรตันเราเล่นสิบคนนะธรรมจักร <laughs> ดูสามนัดไม่มีอะไรแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วธรรมจักรหลับๆตื่นๆหรือเปล่าหรือว่าธรรมจักรดูแต่ไฮไลท์ <laughs> ธรรมจักรใจเย็นๆนะอ่าค่อยๆดูไปสามนัดนะครับรูปทรงเดี๋ยวพี่น้องก็ไปตอบแบบจริงเหรอที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะเราเคี่ยวขึ้นเราเก่าขึ้นธรรมจักรไม่เห็นเหรอ หรือเปล่าธรรมจักรดูแบบดูอะไรอยู่ <laughs> มันจะมีทุกวันเป็นสีสันให้เราได้เล่น มันจะเป็นสีสันทุกวันที่ทำให้เรารู้สึกว่ายิ้ม จากความคิดผมบอกแล้วผมห้ามไม่ได้ไง <laughs> แต่เมื่อคุณมาโพสในห้องผมก็ขออนุญาตนำมาพูดถึงนะครับนะก็ แล้วแต่ละกันนะครับว่ายังไงนะครับอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับถึงสถานการณ์เดี๋ยววันนี้ลองตามดูอีกทีนักเตะตอนนี้เราทยอยกลับแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับก็สภาพโดยรวมแต่ละคนก็อย่างที่เห็นนะเดี๋ยวพี่คะพี่กัปตันเอินกาดก็คงจะต้องเข้าสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับเออในรูปพูดถึงที่ ที่เขาตัดสินที่ว่ายอมรับ แล้วก็สนับสนุนคริสวนาก็คือในรายของคณะกรรมการอิสระด้านเหตุการณ์สำคัญในแมตช์ของพรีเมียร์ลีก <laughs> ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษแม่งว่าอะไรนะอ่า เค เอ็ม ไอ อ่า เค เอ็ม ไอ มาเขาใช้คำว่า Premier League Independent Key Match Incident นะนะครับก็ เนี่ยเขาบอกว่าลงมติสนับสนุนการตัดสินของคาวานาก็โอเคก็สนับสนุนแต่ก็อย่างที่บอกไงกูข้องใจเรื่องของ ที่มึงไอ้ นักเตะไบรตันที่เตะทิ้งอ่ะเป็นไอ้เจ้าอ่ะอะไรนะนั่นแหละ ก็ ขอคำตอบตรงนั้นแหละ <laughs> แต่ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็คงจะประมาณนี้นะเดี๋ยวอย่างที่บอกครับ วันนี้เดี๋ยวตามดูในไลน์ของมากันเยอะอีกทีหนึ่งพวกเราต้องเชียร์แบบใจร่มๆนะเชียร์แบบใจร่มๆบางคนเห็นนักเตะเจ็บเห็นนักเตะมีอาการบาดเจ็บ สองสาม คนเนี้ยถอดใจแล้วโอ้ยเมริโน่ไม่อยู่ริคาอ่าคาราฟูนี่ไม่อยู่อ่าตามบริการหมดลุ้นแล้ว <laughs> เขาไม่ได้เจ็บทั้งฤดูกาล นะเขาไม่ได้เจ็บทั้งฤดูกาลและเดี๋ยวดูทีมแพทย์โดยคุณหมออิกบาลของเรานะครับคุณหมออิกบาลของเราไม่ธรรมดานะโทคาเคโรโตมิสุกลับมาซ้อม session แล้วคาเบนเจซุสหายเจ็บแล้วแล้วก็ยืนยันแล้วด้วยว่า ในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้วันอาทิตย์นี้คาเบนเจซุสลงสนามได้เออเอาที่ให้เวลานักเตะฟื้นฟูให้เวลาคุณหมอทำทำงานของเขานะเขามีดีแหละแล้วก็เดี๋ยวเราก็ตามเชียร์ของเราก็ทำได้คือส่งกำลังใจไว้หายไวๆนะครับก็คงประมาณนี้นะเช้านี้ <laughs> โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ช่วยติดตามในช่องของตอบกลับด้วยนะครับคอมเมนต์ที่ผมจะปักลิงก์ในการช่วยสนับสนุนช่องที่หวยครับก็จะเป็นผม ช่องที่หวยผูกพันธมิตรกับแอปสีส้ม <laughs> แอปสีส้มตัว เอส นะครับก็เข้าไปดูเข้าไปเลือกหากันได้นะครับก็หลายท่านเข้ามาแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะก็กราบขอบคุณจริงๆเป็นช่องทางหนึ่งที่ สนับสนุนที่หวยรวมถึงเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นี้ด้วยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยถ้าคิดว่าอยากจะ ลองไปทานดูเพื่อร่างกายของท่านที่ดีอยากจะสนับสนุนช่องบางคนซื้อไปผมก็รู้แหละอยากสนับสนุนช่องอ่ะก็กราบขอบคุณล่วงหน้าจริงๆไม่ขัดข้องนะเข้าไปดูกันด้วยละกันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยที่หวยนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ ตามทางจังหวัดชายแดนภาคใต้และ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในช่วงภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่ยังหนักยังอ่วมนะครับโอ้โหเมื่อวานเห็นภาพน้ำท่วมเยอะเลย ส่งกำลังใจพวกเราเราก็เลยส่งกำลังใจไปให้เนี่ยทั้งเจ้าที่แล้วก็พี่น้องที่ประสบภัยด้วยก็เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปละกันนะครับอย่าลืมหกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยนะ คุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมนี่ครับ